กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exodiaz นะครับผมสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆเรามีในส่วนของตัวอัปเดตล่าสุดของเกม Call of Duty Warzone Season 5 นะครับผมเพิ่งจะอัปเดตวันนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัว Patch Note ของเกมล่าสุดก็คือจะเป็นของวันที่ 8 กันยายนนะครับผมก็คือทางบ้านเราก็คือวันที่ 9 กันยายนนั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Patch Note นี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมเขาบอกในส่วนตัวอัปเดตสำหรับตัว BR ต่างๆนะครับผมเขาบอกตัว week ที่สัปดาห์ที่ 9 กันยานะครับผมเขาบอกว่า Verdansk BR ก็มี Solo Duo Trio Quad แล้วก็โหมดใหม่ที่ชื่อว่า Cash นะครับผมรู้สึกเหมือนจะมาแทน Plunder นะครับผมแล้วก็จะมี Rebirth Island Resurgence Trio กับ Quad นะครับต่อไปเป็นสัปดาห์ที่ 16 กันยานะครับผมก็คือจะมี BR Solo Trio Quad นะครับผมและจะมีโหมดใหม่ที่ชื่อว่า Iron Trial 84 นะครับผมจะเป็นโหมด Duo นะและส่วนตัว Blood Money ก็จะกลับมา Quad นะครับผมและในส่วนตัวโหมดใหม่ Cash ก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ไปถึง Rebirth Island นะครับผม Resurgence Quad นะต่อไปสัปดาห์ที่ 23 กันยายนนะผมก็คือจะมี BR Solo Duo Trio Quad ส่วนโหมด Iron Trial 84 Duo ยังอยู่นะ แล้วก็มี Rebirth Island Resurgence Quad นะครับต่อไปสัปดาห์ที่ 30 กันยายนนะผม BR จะเป็น BR Duo Trio Quad แล้วก็จะเป็น Buyback Solo แล้วจะเป็น Plunder Trio นะครับผม Rebirth Island ก็จะมี Resurgence Extreme TBD นะครับผมจะเป็นโหมดนี้แทน ต่อไปในส่วนตัว Event The Number นะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนตัว Quest นะ จะเป็น Quest ให้ทำในตัว Map นะ จะมีมูลค่า 5,000 Cash Bonus ในแมตช์นะครับผม เขาบอกว่า for each unique mobile broadcast station activate during the event, you will receive exclusive rewards such as a sticker, calling card, or charm in addition to some XP. Complete all of the challenge in the number event in either Warzone or Cold War to unlock the Sai Melee Weapon นะ ก็คือจะเป็น quest ให้ทำในตัว Warzone ละครับผม เมื่อทำปุ๊บก็จะได้ของรางวัลต่างๆ เป็นอีเวนต์ในซีซั่นเหมือนทุกๆทุกๆซีซั่นที่มีอีเวนต์นะครับผม ส่วน Sai Melee ที่จะได้กันรู้สึกเป็นเหมือนมีดเล็กๆมีดเล็กๆ สั้นๆสองสื่อสองมือนะครับผม เป็นนินจาที่ใช้กันนะครับ ไม่รู้มันจะมีรูปให้เห็นหรือเปล่านะ ประมาณนั้น อันนี้มาถึงส่วนของตัวโหมดเขาอธิบายโหมดในส่วนของตัว Cash โหมดใหม่นะครับผมก็คือจะมาวันนี้เลย ก็คือเข้าวันนี้เลย เขาบอกว่าเป็น team deathmatch นะ ในสเกลที่ 50 ต่อสู้กับ 50 คนนะครับผม พร้อมกับ loadout ping armor system cash buy station vehicle from both the regular battle royale and plunder mode นะครับ ก็ประมาณเหมือนโหมด plunder แหละครับผม แต่คือ 50 50 แล้วก็ยิงกัน loadout ประมาณนั้น ต่อไปโหมดใหม่ที่ชื่อว่า Iron Trial นะครับ 84 in season ก็คือยังไม่เข้าตอนนี้นะ ก็คือจะเข้าเมื่อกี้มันบอกว่าเข้าวันไหนนะ อันแรกนี่ไงจะเข้าอันแรกว่าเข้าวันแรกวันที่ 16 กันยานะ Iron Trail 84 นะ มาถึงเป็นดูโอนะ เขาบอกว่า the rule have changed กฎมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะผม ก็คือในส่วนนี้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ในโหมดใหม่ก็คือเลือดของเราจะ regen เองนะ แล้วก็ลบ loadout drop ทิ้งไป มี Gulag ใหม่ที่เป็นกฎใหม่ๆ ผมว่าเดาน่าจะเป็นในส่วนของตัวปืนใหม่อะไร มีปืนใหม่ แล้วผมได้ยินข่าวมาไม่ผิดก็คือในส่วนของตัว stun flash ระเบิดมันจะลบทิ้งไปจะมีแค่ปืนที่สู้กันนะใน Gulag แล้วก็ adjust environment hazard อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แต่ก็คือถ้าแปลตรงๆตัวก็คือการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายรอบตัวเรา แล้ว classify weapon ที่อาวุธที่ยังไม่บอกอาวุธพิเศษที่ยังไม่บอกนะ แล้วก็บอกว่า additional change to expect สิ่งที่เราสามารถคาดหวังที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้นะ ก็คืออย่างแรกเลยคือ field upgrade dead silence และ stopping power ถูกลบออกไปแล้วนะครับผมในโหมดนี้โหมดใหม่นี้นะ ไม่ใช่ Warzone ปกตินะครับผมมันควรจะลบใน Warzone ปกติด้วยนะถ้าความคิดเห็นผมนะ แล้วก็ Sniper Rifle เขาบอกว่า can only one shot to the head within 30 meter เท่านั้นนะ ก็คือโหมดนี้ถ้าสมมติว่าใครอยากเล่น sniper ก็คือคุณต้องเข้าระยะประชิดนะครับผมในระยะ 30 เมตร และยิงที่หัวเท่านั้นนะ ซึ่งจะเป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่น sniper สำหรับโหมดนี้นะครับผมแล้วก็รถก็จะมีแต่ ATV กับมอเตอร์ไซค์นะที่สามารถใช้ได้นะครับผมในโหมดนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ชนะโหมดนี้นะผมก็คือจะได้ Exclusive Calling Card ก็คืออันนี้นั่นเอง อยู่ข้างล่างเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ยิงไปด้วยเนี่ยผู้หญิงคนนี้จะเป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะโหมดนี้นะครับผม map ก็อาจจะไม่น่ามีอะไรก็เหมือน Mobile Broadcast Station และ General ในส่วนของภาพนี้ที่ผมได้อ่านมาในส่วนตัว Twitter หรือว่าตัวทางคนอื่นที่เขาทำในส่วนตัวข้อมูลกันนะเขาบอกว่าจะเป็นในส่วนตัวซอมบี้ camo นะผมหรือลายซอมบี้นั่นเอง ที่เขาจะเอาเข้ามาในส่วนของตัว Warzone แล้วนะข่าวลือนะ ลือนะก็คือต้องรอต่อไปจนกว่ามันจะเปิดเผยนะ gameplay เขาบอกว่า loot spawn across Verdansk has been adjusted as follow ก็คือปืน drop ในที่สุดก็มีการปรับเปลี่ยนสักทีนะ ผมเกลียด DMR drop มาก แม่งไรประโยชน์จัดๆก็คือมี Gulag loadout ใหม่ อาวุธใน Gulag ใหม่นะ P-Mat Lobby ก็คือจะเปลี่ยน loadout มี loadout ใหม่ แล้วก็ New Ground and Supply Box Loot ก็คือของ drop ในพื้นที่ครับผมเปลี่ยนใหม่นะครับ Bug Fix ผมจะข้ามไปนะ ไม่อ่านขี้เกียจนี่ไงไซ melee ก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ จะได้ถ้าทำอีเวนต์เสร็จก็น่าจะได้อันนี้นะครับผมทำอีเวนต์ครบนะ น่าจะได้อันนี้เป็นของรางวัลชิ้นสุดท้ายไซ melee สำหรับคนที่ชอบแนวแบบระยะประชิดแล้วแบบชอบใช้อาวุธกระบองมีดสปาร์ต้าอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบแนวนี้นะแต่ผมไม่ได้ใช้อะมีก็เหมือนไม่มีครับอีเวนต์ก็บอกว่าอีเวนต์สตาร์วันที่ 21 กันยานะครับผม จะมี9 challenge นะ ก็คือจะมี 9 challenge ที่ต้องทำใน Warzone และ Black Ops Cold War ถึงจะได้ melee weapon อันนี้นะครับผม ต่อไปในส่วนตัว Weapon Change หรือก็คือการปรับเปลี่ยนอาวุธ buff หรือ debuff ต่างๆนะครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เป็นภาพคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลย Adjust Rifle นะ C58 Recoil Adjust นะครับผม เหมือนจะ nerf นะ Recoil Adjust น่าจะมี Recoil เพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับตัวปืน C58 นะครับ แล้วก็ไปส่วนของตัว EM2 Base Optic Eye Position Retract ก็คือการซูมในส่วนของตัว scope ของตัว EM2 ได้ทำการปรับเปลี่ยนไปครับผมผมไม่รู้ว่าปรับเปลี่ยนเป็นไงนะแต่คือปรับเปลี่ยนไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วครับผมก็คือพอเอาเข้าตาเข้า scope ปุ๊บก็คือน่าจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ จากเดิมนะ ต่อไป Assault Rifle Bravo Assault Rifle Bravo จะเป็นเฟลครับ จะเป็นปืนเฟลเขาบอกว่า Upper Torso Multiplier Decrease from 1.1 to 1 ก็คือปืนเฟลนะ ถ้าเกิดว่ายิงช่วงอกขึ้นไปนะผม การคูณจะเหลือ 1 เท่านั้นแล้วนะครับผมก็คือ nerf นั่นเองครับผม ต่อไป Groza นะบอกว่า Sprint to Fire Speed Increase by 15%นะครับผมก็คือ buff Groza ขึ้นมาในการ Sprint to Fire เพิ่ม 15%นะ ต่อไป Grid 6นะ Grid 6เขาบอกว่า Maximum Damage Decrease จาก 30 เป็น 29 นะ ความแรงความเสียหาย Damage สูงสุดลดลงจาก 30 เป็น 29 นะครับ Mid Damage เหลือ 25 เท่านั้นนะระยะกลาง แล้วก็ Minimum Damage ระยะความเสียหายระยะต่ำที่สุดถูกลดลงจาก 25 เป็น 23 นะครับผม แล้วก็ Weapon Kick Adjust เพิ่มแรงดีดขึ้นมาหนึ่งก็คือ Nerf Grid 6นั่นเองครับผม Light Machine Gun Alpha จะเป็นปืน Stoner นะเขาบอกว่า Recoil Increase Slightly ก็คือเพิ่มแรงดีดปืนนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผมมันอาจจะนิ่งเกินไปก็เพิ่มแรงดีดปืนขึ้นนิดหน่อยก็คือ Nerf นั่นเอง Tactical Rifle Charlie จะเป็น Arc ครับผมเป็นปืน Arc Recoil Decrease ลดแรงดีดลงนะ buff Arc ขึ้นมา ต่อไป DMR 14 บอกว่า Recoil Adjust DMR 14 Recoil Adjust ก็คือลดแรงดีดลงมานะ ให้อาจจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผม ต่อไป M16 Weapon Kicks Decrease ก็คือลดแรงดีดนั่นเอง ในการ burst ของตัว M16 นะ ต่อไปท้าย 63 นะครับผม ถูกทำการ nerf นะครับผม เนื่องจากว่าระยะใกล้มันแรงเหลือเกินนะครับผม ตอนนี้เป็น meta ที่แบบ ถ้าใครได้ลองถือว่ามันโกงมากๆเลยนะ ระยะใกล้เป็น SMG Type 63 ใช้เป็น SMG นะครับผม ถือว่าโหดมากๆ แต่ตอนนี้อาจจะไม่โหดแล้วครับผม เนื่องจากว่ามัน nerf นะ nerf ในส่วนของตัว Headshot Multiplier Decrease จาก 2.1 เป็น 1.58 นะครับผม ก็คือคูณในส่วนของการยิงหัวลดลงจาก 2.1 เป็น 1.58 นะลดค่อนข้างเยอะเลยนะ ต่อไปในส่วนของตัว next ก็คือยิงคอนะ ลดลง 1 จาก 1.2 ไม่ใช่ลดลงเพิ่มจาก 1.2 เป็น 1.58 นะครับผม แล้วก็ upper torso นะครับที่อกลดลงจาก 1.2 เป็น 1 นะ แล้วก็ต่ำกว่าอกลงมา การคูณลดลงจาก 1.1 เป็น 1 นะครับผม แล้วก็ weapon kick decrease ก็คือการดีดลดลง แต่รวมๆแล้วก็คือ nerf damage นะครับผม การตัวคูณต่างๆ ลดลงนะ ก็อาจจะใช้ไม่ดีแล้วใน SMG นะ ก็แนะนำให้ใช้ปืน OTS ต่อไปนะครับผม ระยะใกล้ ต่อไป Submachine Gun Submachine Gun Charlie ก็คือจะเป็น MP5 Modern Warfare นะเขาบอก nerf ในส่วนของตัว 30 ราวนะครับผม ตัว Max 10มิลลิเมตร30 ราว 30 นัดนะครับผม ก็คือลด damage สูงสุดเหลือ 31 แล้วนะครับผมจาก 34 นะ ก็คือ nerf ตัว 30 นัดไป ก็คือใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่า ลดไปเยอะ มันอาจไม่แรงเท่าก่อนแล้วครับผม ต่อไป OTS Meta SMG ตอนนี้ก็คือลด damage ลงเหมือนกันนะครับผม Maximum Damage Range Decrease จาก Decrease 6.2%นะ แต่ไม่ได้ลด damage ระยะใกล้นะ ก็คือลด damage ระยะไกลเฉยๆ ก็อาจจะคงใช้ยังใช้ได้อยู่ครับผม อันนี้มันแค่ลด damage ระยะไกลนะครับผม ลดไป 6.2% nerf เหมือนไม่ nerf เพราะเราไม่ได้ใช้ OTS ระยะไกลอยู่แล้วครับ ต่อไปปืน PPS H41 นะเขาบอกว่า Weapon Kick Adjust แล้วก็ ADS Sway Adjust นะ Recoil ปรับเปลี่ยน Recoil แล้วรวมไปถึงการแกว่งของตัว scope ครับผมของตัว Iron Sight นะปรับเปลี่ยนไม่ได้ buff ไม่ได้ nerf ซะทีเดียวสำหรับปืนนี้ ต่อไป Sniper Rifle นะ Switch K3 นี่ Recoil Adjust ผมดูรูปภาพแป๊บนึงว่ามัน buff หรือ nerf นะ รูปภาพไม่มีนะ แต่เขาบอกว่า Recoil Adjust ก็มีการเลยปรับเปลี่ยน Recoil นะ ต่อไป ZRG 20 mm Recoil Adjust เหมือนกันนะครับผม ก็คือการปรับเปลี่ยนแรงดีดนั่นเอง ต่อไปในส่วนตัวของแต่ง Attachment Barrel ในส่วนของตัวปืน Assault Rifle นะเขาบอกว่า Ranger Liberator Ground Composite บอกว่า Vertical Recoil Control Decrease จาก 10%ไป 8%ก็คือการควบคุมแรงดีดในแนวตั้งลดลงจาก 10%เหลือ 8%นะสำหรับตัว Barrel ทั้ง 3 อันนี้นะ แล้วก็ Reinforced Heavy VDV Reinforced Contour ในการควบคุมแรงดีดแนวนอนลดลงจาก 5%เป็น 4%นะ แล้วก็รวมไปถึงแนวตั้งด้วย แรงดีดแนวตั้งลดลงจาก 5%เหลือ 4%นะครับ Take Down Contour M2 นะ แรงควบคุมการควบคุมแรงดีดแนวนอนลดลงจาก 10%เป็น 8%นะ Task Force Space Nat RPK แล้วก็ CMV Mil Spec นะแรงการควบคุมแรงดีดแนวนอนลดลงจาก 10%เป็น 8%รวมไปถึงการควบคุมแรงดีดแนวตั้งลดลงจาก 10%เป็น 8%นะ nerf ในส่วนของตัว Barrel นะสำหรับตัว Assault Rifle นะครับผม แล้วก็มาส่วนตัว Light Machine Gun หรือ LMG Match Grade เขาบอกว่าการควบคุมแรงดีดแนวนอนลดลงจาก 5%เป็น 4%แล้วก็รวมถึงการควบคุมแรงดีดแนวตั้งลดลงจาก 5%เป็น 4%นะครับ Task Force การควบคุมแรงดีดแนวนอนลดลงจาก 10%เป็น 8%แล้วก็การควบคุมแรงดีดแนวตั้งลดลงจาก 10%เป็น 8%นะครับผมก็คือ nerf ในส่วนของตัว Light Machine Gun ด้วยเช่นเดียวกันในส่วนของตัว Barrel นะ Tactical Rifle DMR 16.3 Titanium ก็ Damage Range Decrease Reduce จาก 25 เป็น 20 นะ Damage ลดลงในระยะไกลลดลงจาก 25%เป็น 20%นะครับผม แล้วก็ Rate of Fire Increase Reduce from 16.7 to 15 นะ Rate of Fire ก็คือความเร็วในการยิงครับผมลดลงนะ แทนที่ปกติใส่ไทเทเนียมrate of fire จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมการยิงได้ต่อเนื่องขึ้นอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ทีนี้ก็คือการยิงได้ต่อเนื่องของตัวบาเรลเนี่ยถูกทำการลดลงจาก 16.7 เหลือ 15%เท่านั้นนะครับผม Rear Grip สำหรับปืน Assault Rifle Groza นะ Serpent Grip เขาบอกว่า ADS Speed Increase Reduce จาก 9% 7%นะ ก็คือการจากการที่ใส่ Serpent Grip อันเนี้ย ADS Speed ควรจะเพิ่มขึ้นเป็น 9%ใช่ไหมครับผม ก็คือลดเหลือ 7%เท่านั้นนะครับ Operator มี New Operator ใหม่ก็คือ Hudson ใน NATO นะ ในซีซั่นนะ จะเป็นในส่วนตัว bundle นะครับผม แล้วก็ตัวใหม่ I am the Raw Drake just Drake นะครับผม ก็คือจะเป็น Limited Time Taser Pack นะ สามารถหาซื้อกันได้ในซีซั่นนะ Store ก็คือจะมีในส่วนตัว Chemical Reaction Pro Packs นะ มีแพ็คใหม่เข้ามาประมาณนี้ แล้วก็มี Taser Pack Ghost Ship Master Craft Store Bundle นะ อันนี้เข้าแล้วนะครับผม รู้สึกจะเป็นตัวส่วนของตัว QBZ นะครับผมเป็นแพ็ค QBZ นะก็สามารถซื้อจับจองซื้อกันได้นะครับผมต่อมาในส่วนตัว download size จะอยู่ที่ PlayStation 5 อยู่ที่5 GB PlayStation 4 อยู่5 GB Xbox One Series X และ S อยู่ที่ 5.9 GB นะครับผม Xbox One 5.9 GB PC 6.4 GB สำหรับ Warzone Only แล้วก็ 7.6 GB สำหรับคนที่มี Warzone และ Modern Warfare นะครับประมาณนี้สำหรับตัวอัปเดตของวันที่ 9 กันยายน ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับตัวการ buff การ nerf ต่างๆ หรือโหมดต่างๆนะครับผมเพื่อนๆชอบใจถูกใจตรงไหนหรือเปล่าครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใจในส่วนตัวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมตอนต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าบ๊ายบาย.